เวลาอัดคลิปแล้วมองกล้องตลอดดูไม่เป็นธรรมชาติไหมคะ จริงๆแล้วการมองเข้าไปในกล้องมองทะลุกล้อง มองจิกเข้าไปในกล้องเนี่ยมันช่วยสร้าง connection กับคนดู เวลาที่เราคุยผ่านกล้อง มันไม่ได้เป็นการคุยต่อหน้าคน เพราะฉะนั้นคุณจะต้องส่งพลังงาน และสองสิ่งที่มันจะทำให้พลังงานคุณส่งผ่านกล้องคือ การมองที่กล้องกับเสียงพูดของคุณ การมองที่กล้องเนี่ยสำคัญมากๆ แต่มันไม่ได้หมายความว่า
แต่มันไม่ได้หมายความว่า
อ่ะคุณดูเห็นไหมครูเคทไม่ได้จ้องตลอด คือมันจะมีช่วงเวลาบางตอนที่แบบอาจจะคิดหยุดแล้วก็พูดต่อไป เนี่ยแหละจะทำให้การพูดของคุณดูมีเสน่ห์ จริงๆแล้วคุณสามารถเป็นตัวเองได้ แล้วคุณอย่าไปคิดว่ามันเป็นกล้อง คุณคิดว่าเป็นตาของคน แล้วมันจะทำไงที่เราจะพัฒนาทักษะนี้ ให้คุณฝึกพูดกับคน ครอบครัว เพื่อนร่วมงาน แฟน เวลาพูดให้คุณจ้องตาเขา ครูเคทเคยทำคลิปสอนเรื่องการสบตาคนลองไปไล่ดูนะ อยากจะให้ใช้ instinct ของคุณหรือสัญชาตญาณของคุณมากกว่า ให้พูดแล้วรู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังมองคุณอยู่ แล้วความรู้สึกที่อยากจะสื่อสาร รู้ว่าสิ่งที่คุณพูดเนี่ยมันสามารถช่วยคนอื่นได้ เวลามองกล้อง คุณจะไม่รู้สึกเขิน คุณจะไม่รู้สึกว่าคุณเป็นหุ่นยนต์ เพราะความคิดคุณมันก้าวขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง ลองนำวิธีครูเคทไปใช้ดู แล้วคุณจะรู้เลยว่าทักษะการพูดของคุณผ่านกล้องเนี่ยมันจะสนุกและมีเสน่ห์มากขึ้น